สวัสดีพี่น้องด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ หน้าประตูอยู่กับหน้าประตูวิหารแล้วตอนนี้ เราจะได้เข้าไปในดันเจียนหรือเปล่านะ น่าจะใช่นะดูสิ นั่นไง เข้าไปในดันเจียนกัน จุด teleport มันก็ ท้าทายคนเดียว ไม่ท้าทายได้ด้วยคนเดียว เจอกันทีมตัวก็มีแค่นี้เหรอ มีแค่สองตัว โอเคไป ข้ารอแป๊บ จะเจ็ดเร็วเร็วชี เออ เหรอ โอเคมาละ อุ้ยรู้สึกว่าเลือดน้อยมากเลยตอนนี้เฮ้ยอะไรอะ ตรงนั้นฮะ ไปตรงนู้น ชายคนนั้นน่ะตรงนี้ จึงนิ้ว เรื่อง
Let me show you how the Knights of Favonius conquer our adversaries.
อ่าฮะ แสดงการต่อสู้ให้ดูหน่อยละกัน ก็ได้อยู่นะ แต่ไม่เอาเยอะนะ กลัวเยอะ อันอ๋อได้เล่นตัวนี้เหรอ ไม่ต่อ ลงไปอ่ะ อุ้ยไม่เอา ชื่ออะไร
If I'm not mistaken, the end of the temple should be up there.
โอเค
Wait, how do you know?
วิ
<laughs>
อ่าฮะ อ่าฮะ
Experience.
ไป
The kind of experience you get after years of dealing with things like this for others.
เล่นตัวนี้ไม่ เก่ง ก็ฆ่า นี่เด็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 นี่ นี่นี่อย่ามาอวด
Freeze!
นี่ นี่นี่สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดเลเวล5ทั้งนั้นเลย นี่นี่นี่
Dodge this!
นี่ ไงล่ะนี่เนี่ยนี่นี่นี่ นี่เด้ นี่ นี่พุ่งเลย นี่เด้
Dodge this!
นี่ นี่
Traveler,
นะ
unless I'm mistaken, you don't seem to have a vision.
ทางนู้นเหรอ นี่ครับ
So how exactly is it that you're able to channel elemental energy?
นี่ นี่ นู่นโอ้
It was a
อ๋อฮะต้องพ่นน้ำแข็ง
very strange occurrence.
ไปตีดิเอา เอาตายเลย ทางนู้นเหรอ20 เมตร เปิดของก่อน เปิดนี่นี่เปิดเปิดดิเปิด เปิดเพื่อน ของ มีอะไรว้ายโอ้นี่มัน ไม่ใช่ของดีเลยตัวอะไรไม่รู้อยู่ด้วยนี่ นี่อะไรอะของอะไร อย่างเออช่างมัน จัดการสแลมกันนี่
Cool it!
ไม่นี่ นี่นี่นี่ เรียบร้อย โอ้ no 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 โเดี๋ยวผิด
Cool it!
นี่ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ใจเย็นเพื่อน ไป
Dodge this!
ไหนล่ะ ร้อย ดูนะครับ ร้อย
Ah, finally, we're here.
นี่เราลงดันเจียนเหรอ
Seems the path ends here.
ใช่เหรอ
Let's use the wind currents to fly up.
ดันเจียนหรืออะไร อุ้ย นภา คงต้องไปทางนู้นอย่างเดียว ประมาณ ไปอะไรอะน้ำกระต่อสู้ อึ๊บอ๋อบิน บินเหรอบินได้ด้วย นี่มาอุ้ยพอ เล็ก มีอะไรสักอย่าง เปิดประตูการเปิดคืนชีพ เปิดดิ วัดเปิดไม่ได้ ตรงนี้เหรอ เนี่ย ประตู เปิดตรงไหนเปิดมันเปิดตรงนี้ ไปต่อไปแฉลมมีแฉลมไฟอยู่ มีของด้วยนี่ นี่เป็นอะไรนะบททดสอบ โอเคลงดันเจียนนี่น่าจะเป็นดันเจียนของจริงแหละนี่เนี่ยอุ้ยนี่ น้ำแข็งก็ต้องแพ้ น้ำแข็งแพ้ไฟแต่ว่าเราจะพยายามอุ้ยมีบอสเลยนี่ว่า นี่มันแยกร่างเลยเหรอ อย่างนี้เหรอ เรียกพวกเรียกพวกอะ นี่แน่ อุ้ยหายไปเลยอะโอ้โห มันระเบิดได้เหรอ ไม่มีใครบอกว่ามันระเบิดได้นี่อะไรอะไข่อะ นี่ ขนมปุ่น
Water! We can use this to put out fire.
ธาตุน้ำไม่มา
Good idea. That's some keen observation.
เปิดก่อน ของ ต้องมาเก็
We should get Jean to give you a title and make you a knight.
บ ตอนนี้ลงดันเจียน มีดันเจียนเนื้อเรื่องไหม นี่เหรอ นู่น โอ้ ว่ายน้ำ โอ้ แช่ผิวน้ำเหรอ ดิแบบนี้ดิ แช่ผิวน้ำมันมีปีศาจอยู่ อุ้ยเอาแล้ว
Speaking of, did you know? Storm Terror was once one of the four winds.
ไป
I'm not aware of the exact details.
เรียบร้อยครับ
If you're interested,
โอเค
you can ask the acting Grand Master about it.
เดิน เรียบร้อยทางนู้นเหรอนี่อะไรอ่ะ อุ้ยอะไร ตัวการคืนชีพอ๋อถ้ามันเป็น save ปะ save แบบว่าถ้าเราตายคืนชีพตรงนั้น นี่นั่นไงประตู ไป ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้ครับ
Is that the thing that Storm Terror is using to gain its power?
รันลงดัน
Seems probable.
อะไรเนี่ย
Let's deal with it.
ตีมันนี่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 แค่ตีอ่ะนี่เน่ไงล่ะเกิดอะไรขึ้น
Bravo! What a performance.
ยอด เยี่ยมยอดไปเลย
You are, to my surprise, a well... The battles you just fought were sights to behold.
วัดมันให้ใช้ตัวนี้เหรออ๋อจะได้ตัวนี้ไปเป็นพวก มันไม่ขนาดนั้นหรอก
<laughs> I see stories of your... Please do visit me at our headquarters. I also know a lovely
ไปกัน ไหนต่อ
Quite rewarding,
ลงออกดันแล้วเหรอ
no?
จะออกดันแล้วเหรอ
We've seized another temple from Storm Terror's grasp.
เอามาดันแค่นี้เอง
I can take care of the rest here. You go take care of other things while I'm at it.
See you later then. Bye-bye.
ขอตัวไปละ ไปเลยบ๊ายบาย
There's no way Hilichurls organized an ambush like this themselves. Not with their limited mental capacity.
What? โอ้
Thus you were behind this.
โอ้ ตัวอะไรอะ ตัวอะไร เอาละ เอาอะไรล่ะนี่ อันนี้คือใครอ่ะ ใครอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่ดาบไฟด้วย
Knights of Favonius,
เปิดตัวมาอย่างหล่อเท
always so inefficient.
่ ตบมือให้ อีกครั้ง
Agree to disagree, but your involvement in this just made things a whole lot more interesting.
วอต อ่ะฮะ แต่ตัวนี้เป็นตัวร้ายเหรอ หรืออะไร What งงเลย ไป รออีกแล้ว โอ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวใหม่มือด้วย ใส่น้ำแข็งครับทำต่อ ไปนู่นเลยเหรอ ไปนู่นเลยอ่ะ โอ้ยอีก400กว่าเมตร ไปสู้ตายเว้ยแล้วมืดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไป ยิงมือยิงน่ากลัวอยู่ด้วย ไปดีกว่าเรา เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรข้างอะไรอ่ะเก็บดิ เก็บดิ เก็บไปที่เผื่อไปทำอาหารได้ปะ เฮ้ย โอ้ ชิบละ โอ้โห เข้ามาด้วยนี่เด็นี่เด็ตู้แข็งตู้แข็งแกร่งนี่เนี่ยนี่ตู้แข็งแล้วนี่ตายซะตายซะตายซะนี่ไปจังหวะจังหวะนี่พัดลมพัดลมหมุนหมุน พัดลมหมุนหมุนเย็นเย็นสบายนะ ฉันไม่อยากมีเรื่องกับพวกแกหรอกไปละ โอเคไม่อยากมีเรื่อง แต่ก็ต้องเก็บประสบการณ์การต่อสู้นะครับ โอ้โอ้ตีอะไรนี่โอ้ โอ้ บินดิบินดิบิน บินแล้วนะครับ เข้าไปในวิหารเฮ้ยตัวอะไรอะสแลมเหรอ โอ้ยตอนคืนมี monster เยอะจัง แซมแล้วเนี่ย โอ้ยไม่อยากมีเรื่องกับ monster เฮ้ยเอ้ยเยอะ ไปกัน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  ตรงนี้ตรงนี้ เข้าไปในวิหารต่อไปเหรอ คุยต่อไปอ่ะ ทางนู้นครับ โอ้ยวิ่ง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  ทางนู้นแห่โอ้โห นู่นเลย อะไร ก็ไม่มีอะไร นึกว่ามีสเลมตามมา เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวลงลงเพื่อนลง อะไรไม่ไหม้ตรงนี้ เฮ้ยหมู่บ้านเหรอ ใกล้ถึงนะครับอะไรอะ อะไรไม่ไหม้ เฮ้ยเดี๋ยวนะหมู่บ้านไหม้ เดี๋ยวหมู่บ้าน เดี๋ยว หมู่บ้านเป็นไรอะ ถ้าหมู่บ้านมีไฟไหม้จัดงานเทศกาลเหรอ ยังไง เทศกาลมั้ง ตัวอะไรผ่านไปด้วย คงจะเป็นเทศกาลมั้งไม่ใช่หรอก นี่ มาแล้ว ไง เพื่อนเราอยู่ตรงนี้ คุยดิ คุย
Everyone in Mondstadt, every second.
ไป ไปต่อเข้าไปอ่ะ เนอะเข้าไปอ่ะ เดี๋ยวจะให้เข้าไปดันอ่ะ ลงดัน EP นี้ลงดันจัดๆไป เริ่มกันทดทรายครับ ก็มีแค่นี้แหละ มีแค่3ตัวนี่แหละจะเปลี่ยนทำไมล่ะ โอเคไป รอ มาละ เอ็ม เป็นไงต่อ กลับป่ะ กลับไม่ได้ ไม่ ไปละ นี่
You can use that console to open the door.
ประตูดิ เปิดก่อนเลย นี่ ทางไหนอะ
Wow, I can see so far into the temple.
โอ้ อยู่ ฮะ ใช้ skill ธาตุไฟ อุ้ยดี โอ้ให้ทำลายพวกนี้เหรอ ต้องเปลี่ยนตัวด้วยอ๋อมันเปลี่ยนตัวได้เราต้องเปลี่ยนตัว
Let it rain.
น้อยมีประเทศ นี่อะไร ทำการต่อสู้ คืออะไรอะ ใช้ธาตุไฟเหรอ ตีไอ้เจ้าไม้นี่นะ เดี๋ยว ไม้อยู่ทางนี้เพื่อน มาทางนี้มาทางนี้นี่ นี่ โดนไหมเนี่ย โดนสักดอกเลยเถอะ ไม่โดนก็เปลี่ยน ไป นี่นี่ นี่ตีมาเลย ตี โอ้ยเจ็บเหรอ ตีได้ปะนี่ตีได้ ก็ตี ไปเปลี่ยนเถอะ ยิง โอ้ถอยหลังเลย ไป เดี๋ยวอุ้ยยังไงเริ่มไหม้แล้ว เสร็จไปอันหนึ่ง ครับ ไปเลยนี่น้องมา เลยนี่ มัน ต้องยิงให้โดนด้วยนี่หว่า นี่ ยิงไงตรงนั้นรู้ลง โอ้น้อง ต้องระเบิดเลยอะ อะไรโอ้ยมองไม่เห็นเลยแล้ว โอ้ยไฟเพื่อนไฟเอ้าวัด มีเนื้อ เอาไปทำอาหารเก็บ ไปเถอะไปทำอาหาร ไปเลย ยิง ลงมาด้วย
Go go Baron Bunny.
พอ เกินนี่ เอาเลยครับ ไม่ยอม ตีมันดีเพื่อนตีมันเออตีตีมันตีมันตีมัน
Go, Baron Bunny!
ตีมันตีมันเออตีมัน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  ตีมันดิ ตีมัน นี่ระเบิดไปเลยไฟ ไฟมาจะจัดนี่เรียบร้อยครับโอ้ย เปลี่ยนเถอะไม่ถนัด ไม่ถนัดไอ้พวกธนูเลย ของก่อนแล้วกัน ไปเปิด มีอะไรบ้าง อ๋อของให้ด้วย เนี่ยนี่คืออะไร ของธรรมดาตีได้ปะ นี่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 เนี่ยโอ้ตีได้เอาของได้ ตีของได้โอเค นี่นี่นี่ของลงมาก่อน ตีนี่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 ไงล่ะไงล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปัก ไปไปไปวิ่ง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 ทางนู้นนะ ถึงแล้ว โอ้ไม่ ไม่ ไปต่อครับไป ไป ทางนู้น เออยิงยิงยิงระเบิดน้องระเบิดด้วย ระเบิดแล้วครับไปไป มันยิงมันไม่ยอมขาดเลยวิถ้าน้องระเบิดนี่ไงน้องระเบิด น้องระเบิดอันนี้ก็จะไหม้ ตายตายเออตายตาย ไปเดียวเลยว่าตาย ไปแล้วไปแล้วอะไรอ่ะอ๋อนี่เป็น อ๋อมันฝึกไอตัวนี้อย่างเดียวเว้ย อ๋อมันให้ฝึก ตัวนี้อย่างเดียว โอ้ยตัวไม่ถนัดธนูด้วยครับท่านผู้ชม ตรงนู้น ของ อ๋อบทตกลงไปแล้วอะช่างมัน ยิงดิ ยิงยิงยิงน้องออกมาเลยน้องมา ยิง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 น้องเป็นกรอบป้องกันให้ ยิงยิงนี่เน่ตายยัง นี่
Oh no!
เรียบร้อย
A horn! The fighting must have got them riled up. Well, good thing I prepared my secret weapon.
โอ้โอ้โอ้น้อง น้องน้องเอา
Explosive Puppet Baron Bunny.
น้องมา เอามันเกาะป้องกันให้ ไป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 เออเบิด อ๋อเล็งได้นี่ โอ้ยอย่านะนี่เด็กนี่เด็กนี่นี่นี่
Not so hard.
เลิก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 เล็งเลิกเล็งเลิกพอแล้ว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  ของ ลงดันต้องมีของก่อน ใส่ของเรียบร้อย โอ้ my god my god my god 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 ยังไง นี่ โอ้ยอะไรอะธนู พลวนเสกอะไรไม่รู้สักอย่าง ตรงจังหวะนี้
Are those explosive barrels over there?
ตรงนั้นใช่ระเบิดหรือเปล่านะ ไม่ใช่เวลามาดูนะน้อง ต้องรีบ ต้องรีบเออ นี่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  นี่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 ระเบิดเลย ไปเลยนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยแล้วมาเรื่อยๆเนี่ย ไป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  น้องน้องออกมา น้องโอ้ยเอาอีกแล้วโอ้ยตกเลย เอ๊ะ เอ๊ะน้อง ต้องการน้องช่วยต้องการน้องช่วย ต้องการน้องช่วย ต้องการน้องช่วย ไม่ไหวแล้วโว้ย เฮ้ยเอาวะเอาดิเอาดิเอาดิถนัดดาบมากกว่าเออมาดิเอาดิเอาดิมา เอาดิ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  เอาดิเอาดิ ไม่ไหวแล้วนะ ไหนตัวหนึ่ง ทำอะไร ทำอะไรอะฮะ ทำอะไร นี่เลยนี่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  นี่เลยนี่นี่แกโอ้โหระเบิดโอ้โห โทษที นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ตายเลยตายเลย โอ้ยครับโอ้ เอ้ยอะไรโอ้ตกใจหมดเลย ตะกรัดคลังคลัง อาหารกินด้วย ของจัดจัดทางนั้นทางนั้น เสียงนู้นโอ้โห
It's so high. Seems like there's something up there.
บินเหรอ
But how do we get across?
เออใช่บิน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  บินไปไปบิน
A pyro monument?
บิน บินตายดิ โอ้โห ไป ตรงนี้บิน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  ไงอะ เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ บินไงนี่ ไม่เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้ากระโดดเหรอ อ๋อ อ๋อ กว่าจะหาทางขึ้นได้ครับท่านผู้ชม บินงี้เหรอ มันต้องใช้ธาตุไฟยิงครับโอแต่ตอนนี้เสียดีนะเสียธาตุไฟไปแล้วแต่ดีนะมีไข่ดาว โอ้ แล้วเหรอ โอ้ ก็ว่ามีรูปไฟอะไรสักอย่างแต่ตอนนี้ตัวละครเราตายไปอย่างเยอะเลยอะ โอ้ย เฮ้ย
Dragon's breath! Is that where the power's coming from?
ชิบละ
Great, let's smash it!
โอ้โน นี่เด็ก นี่ธาตุไฟเราต้องใช้อยู่ครับ บอกว่าเด้อ เฮ้ย เฮ้ยกันนะ
Phew, I'm tired. But at least this way we've helped.
อ๋อ นึกว่าบอส
In the past, we were at least. This, of course, is mostly thanks. But now with Storm Terror, the winds change.
ตัวละครจะตายอยู่ แล้ว
So too should our tactics. It's what Lisa likes to. Speaking of which, if you want to learn more, I'm not saying I don't know our hit. I mean, a librarian.
ตั้งสมุดต่อไง ก็ด่านสุดท้ายเลือดก็แบบอุตส่าห์บินไป ก็แบบเห็นอะไร ตรงไฟโอ เดินไปเดินมาติดอยู่ตรงนั้นตั้งกี่นาทีรู้ไหม เกือบจะครึ่งชั่วโมง โอ้ย ตาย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  อ๋อ คือมันต้องใช้ธาตุไฟนั่นเองนะครับ มันต้องใช้รวบรวมพลังไฟแล้วก็ยิงตูม โอ้ย อุตส่าห์ตั้งนานทางไหนทางไหน นู่นดิ โอ้ โอ้ย โอ้โห ไกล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  ไกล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  ยังมี quest อีกเยอะเลยที่ต้องทำ คิดจะทำคลิปเสร็จไป เคลียร์ quest แป๊บ โอ้ย อะไรทางนู้นเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ย มีกล่องแสดงว่า ต้องมีสิ่งบางอย่างเฝ้าอยู่ใช่ไหม เฮ้ย ไปดีกว่า เก็บกลับมาใหม่ อะไรไม่ใช่ตรงนี้ ทางนู้นเหรอ ทางนู้นต้องหาเอา dungeon ไป dungeon ตรงนี้ใช่ ไหนทางไหนไหน ทางนี้ใช่ไหม ต้องผ่านกองคนป่าอีก ไม่ตูจะอ้อม อุ้ยนั่นไรดอกไม้ครับ ดอกไม้ อะไรเก็บได้ไหม เก็บกัน เพื่อไปทำอะไรสักอย่างเลย เหมือนในมินิโวอะปลามาเก ชมพูมาเกต่างๆขอเวลาเดินทาง แป๊บ เดี๋ยว มีดันอีกเหรอ เดี๋ยว คุยกัน คุยกัน มันยังมีดันอีกเหรอครับพี่ ถามจริง มันยังมีอีกเหรอดันอะ ดันเทียนไม่เอานะ
Hey, cutie. You're going to help me. Don't hesitate to come to me if you need anything.
ไม่ เอานะ
Good question. Well, so you should as well.
ไปละ ตันเหรอ คุยไหม โอเค ไป หานั่น มีอะไร ไม่ใช่ว่าเป็นดันเจียนนะ ดันเจียนอีกอะ แป๊บ อ่ะหอ ปลดล็อกตัวละคร อ๋อเอาว่า part นี้พอก่อนเถอะ พอก่อนเถอะ part พอก่อนเถอะ เอาเป็นว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยละกันนะ แต่ตอนนี้ขอเพิ่มรีวิวตัวละครก่อน ไปเพิ่มเลย เลเวล16เลเวล19นี่ ตัวนี้เพิ่มด้วย 3 2 4 ไป4ไป เลเวล5กลายเป็นเลเวล6นี่ ให้ไป เป็น3แล้วกัน อ่ะ5เลยไป5ก็5ไป โอเคครับ เอาว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ มันยังมี quest ลงดันเจียนรัวๆเลยอะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย